นี่องค์หนึ่ง และนี่อีกองค์หนึ่งทั้งสององค์เนี่ย พบที่เมืองศรีเทพ อันนี้พบโดยบังเอิญตรงไหนก็ไม่รู้ แต่องค์นี้พบ จากการขุดแต่งขุดค้น ที่ปรางสองพี่น้องกลางเมืองศรีเทพ องค์นี้เป็นพระสุริยเทพที่สำคัญ ต้องพึ่งพาอาศัยอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญ เพราะดูพระสุริยเทพมีเคราฮะไว้เครา อัปเดตนะครับไว้เครา ท่านไว้เคราด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีเรื่องสำคัญและยังมีอะไรเชือกห้อยอยู่ข้างหน้านี่อีก
ที่สำคัญก็เพราะว่า ตัวของพระสุริยเทพองค์นี้หนึ่งคือได้จากการขุดค้นจากตัวของไอตัวอาคารศาสนสถานกลางเมืองและสองก็คือเขาแสดงลักษณะที่ทำให้เรารู้ว่าตัวของพระสุริยะ ตัวคนโบราณที่ศรีเทพเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับตัวขององค์พระสุริยเทพชัดเจนมากคือถ้าเผื่อเราไปดูในคัมภีร์ของอินเดียขออนุญาตพูดชื่อคัมภีร์นะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบความคิดเรื่องโหราศาสตร์นะครับก็คือคัมภีร์พฤหัสสังหิตาคัมภีร์เล่มนี้เป็นคัมภีร์โหราศาสตร์นะครับในคัมภีร์โหราศาสตร์ที่ชื่อว่าพฤหัสสังหิตาซึ่งเลทกว่าพระเวทลงมาไม่มากนักเนี่ยนะครับ 2,000 กว่าปีอ่ะไอตัวคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยเขา พูดถึงตัวของพระสุริยเทพว่าจะมีลักษณะเป็นชาวแต่งกายแบบชาวต่างชาติทางด้านทิศเหนือก็คือคนเอเชียกลางทีนี้คนเอเชียกลางที่ว่าเนี่ยเขาแต่งตัวไงนะครับคนเอเชียที่ว่าเอเชียกลางที่ว่าแต่งตัวไงคือเขาอยู่ในวัฒนธรรมแบบเฮลเลนิสติกเพราะฉะนั้นเขาจะสวมเสื้อที่คล้ายๆกับชุดแสกของผู้หญิงปัจจุบันโรมันเรียกว่าทูนิกนะครับก็เราก็จะเห็นอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ย ตัวของคนโบราณที่ศรีเทพรู้จักพระสุริยเทพแล้วก็รู้จัก แบบดีด้วยนะครับการที่มันเป็นคัมภีร์โหราศาสตร์นี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าคัมภีร์โหราศาสตร์เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับระบบสุริยคติ หมายความว่าง่ายๆว่าไอ้ตัวของการเข้ามาของพระสุริยะเนี่ยมันเข้ามาพร้อมกับคัมภีร์โหราศาสตร์ก็ได้ ทำให้มันเกิดการนับวันเดือนปีแบบสุริยคติด้วยและที่สำคัญเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของโหราศาสตร์มันมีเรื่องของตัวเลขครับ ดังนั้นมันจึงแสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับไอ้การใช้ตัวเลขศูนย์ที่มันมีอยู่ในเซาท์อีสต์เอเชีย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง